ไป โอ้ฝุ่นตลบเลย โอ้ยทำเสียงโอ้โหโอ้โห
ฝุ่นตลบเลยจ้า ยกขายโอ้โหโอ้โหเคลียร์เคลียร์โอ้โหเออไม่ให้ไป
โอ้โห เออเออ
ไม่ให้ไป
อย่านะห้ามไปห้ามไป เอ้ยอย่าไปเอ
เออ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 
อหน้าสามหลังสองนี่ล่ะเออ
เออหน้าสามหลังสองไปเลยจ้า
เออ footwork footwork เออ พี่ห้ามออก พี่ห้ามออก โอ้ยหนู โมโหนะถ้าพี่จะออก
ระดับมีนาไม่น่าแทงโก้ชาชาชาเท่านั้น
เออ ไว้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 
เอาแล้ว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 
ย่า พี่จะออกไปไหนอ่ะ พี่อยู่กับหนูกล่องได้ไหมเนี่ย
โอ้ขกคืออะไรขกคืออะไรขกคืออะไร
เออวก วก เสียงหลวง
เสียงอะไร
โอ้ยเสียงน้อยเสียงใหญ่ได้มีหมดเลย
โอ้โห เอออย่าเริ่มจะมอหอแล้วนะเอะอาจจะออกตลอด
เออ เออพี่จะไปไหนอ่ะ แฟนพี่ก็อยู่ตรงนั้นเอง
แล้วคือแล้วคือเจสสิก้ากับซาบีน่าเดินแบบ ให้กำลังใจเอ็ดเวิร์ดพี่มาทางนี้จ้าพี่จ๋ามาทางนี้จ้า
เออเออเออ
เอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าอยากไปเห็นอยู่ตรงหน้าแล้วแต่ไปไม่ได้เลย
ขอชอบนิดนึงได้ไหม
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรี๊ดแน่ถ้าออกทางนั้นได้นะ
เออหนูขอชอบนิดนึง
เออเตรียมกระฟัดกระเฟียดจริง
เออชอบนิดนึงนะ
ซบก็ไม่ให้ซบเลยยังจะหนีออกไปอีก
เออเอ้ยคันคันคัน
เออคันหน้าคันหน้า
คันหน้า ชอบนิดนึงไม่ได้ไง
เอ็นดูแท้
เฉย
เอ็ดเวิร์ดบอกก็แฟนฉันอยู่ตรงนี้ฉันเห็นอยู่แล้วทำไมเธอไม่ให้ฉันออกไปเลย
เออ เออ
กลางหางพร้อม ทำตัวใหญ่สุด
เออทำตัวโตสุดอ่ะ
ก็ทำตัวโตมากงวงก็กลางหางก็กลางเออเอา ทำตัวโตสุด ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเอาไม่ให้โอ้ยไปไม่ได้โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเย่เย่เย่ห้ามไปห้าม เออฝุ่นฝุ่นฝุ่น พี่เอ็ดเวิร์ดโอ้ยใช่ แกนฝุ่นแกนฝุ่น
แคสพี่เวิร์ดแคสแล้วหนึ่ง
แกนฝุ่นแล้วหนึ่ง
แคนฝุ่น
เออโอ้ย
โอ้ยแต่เอาฉันออกแล้วโอ้ยสู่อิสรภาพเอาไม่ได้เอาไปทางไหนวะเนี่ย
ยา ไม่ให้ออกหนูไม่เอาหนูไม่ออก
โอ้ยไปทางไหนดีเนี่ยเจสสิก้าซาบีน่าช่วยพี่ด้วยจ้า
พี่อยู่เฉยๆได้ไหมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยพี่ยังอยู่เฉยๆได้ไหม หนูเวียนหัวแล้วนะเออเวียนหัวนะ
เออโมโหโมโหไม่ให้ออก
เออ
เออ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 นั่งขอนั่ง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 โอ้
โอ้ย โอ้ยตายแล
ย้ก่อว่าเอากล้องมาน่ะ
วลูก โอ้
น่าฮักนี
ยน่าฮักอะลูก
่
เออ
ขอชบหน่อยก็ไม่ได้
เออเสียงอุดอีดมานะ
เออ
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 โอ้เอาชี
เออเออเอาสิเอาสิเอาสิอะไรตอนสิ
เอาชีพี่ ไปไปไปหาเอ็ดเวิร์ดมาหานี่ทำไมไปหาเอ็ดเวิร์ดเร็ว
เดี๋ยวเอ็ดเวิร์ดไปแล้วนะเอ็ดเวิร์ดไปแล้วนะ
หาเดี๋ยวเอ็ดเวิร์ดไปนะ เออเดี๋ยวเอ็ดเวิร์ดไปนะ
ไปแล้วนะ
เออนี่เนี่ยเหมียวไปเลยเออขาหลังเสียเหมียวด้วยจ้า
ไปเลย
แม่ขาหลังเซเมลก่อน เออ
อุ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่น มีความดิฟเรือดิลึกล้อฟรีนิดนึง ล้อฟรีหนึ่ง
เออยังไงอะลูกฮะ เออเออ
หนูอย่าลืมนะลูกดอกยางหนูยังไม่ใช่มีนะหนูเป็นเด็กน้อย
ดูซิว่าใครจะหมดแรงก่อนกันนะ
เออเอาดูซิ
เออโอ้ยเกือบเกือบนะเกือบโดนสะกิดพี่เอ็ดเปิดนะ
อุ้ยอุ้ยเท้าหน้าหนูอุ้ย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 
โอ้ยย่าพี่โอ้ยไม่นะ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 เอออุ้ยทำเสียงอะห้าม
เออออกแล้วออกแล้วออกแล้วโอ้ ทำเสียงอ่ะ
เออห้ามออกอะ
เออไม่ให้ออกนะวันนี้ห้ามออกเลยนะ
เออ อันตราย
เออ
เอออย่าออกไป
เอ็นดูแต่
พี่ห้ามออกไปนะมันอันตรายนะตรงนั้นอะ เออ
อะไรอะอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะอะไรอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหฝุ่น
อะไรอะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ด รักนี้เพื่อมะเร็งในปอดแน่นอนดูแล้วไม่น่ารอดควันขนาดนี้ อะไรอะลูกวันนี้อะไร
เอาไม้จ่อนะ มีเสียง
เออตลก
เออ
อุ้ยวิ่ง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 โอ้ยลุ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 
เออโอ้ยตลกตลกตลก โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ
โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วเขาวิ่งไปหาเมียเขาแล้ว โอ้ยให้วิ่งไปหาเมียแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ็ดเวิร์ดบอกว่าทำกรรมอะไรมาวะเนี่ย เอาเอาละออกละเออได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อน ไอ้ยายังได้อยู่เฮ้ย อุ้ยวันนี้ต้อนจริงจังมาก
อ้า
สู่อิสรภาพเรียบร้อยเอาละ
วออกไปแล้ว พี่เอามือไปแล้วมาหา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 ที่สุดเลยโอ้ยโมโห
งุนงิด เออ อุ้ยอุ้ย เออเออทำไมอะลูก
เดี๋ยวก่อนลูก
เดี๋ยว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 
ใจเย็น มีนาใจเย็นลูก
ฝุ่น
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกก่อนลูกใจเย็น
ใจเย็นๆ เดี๋ยวก่อนลูก เออมาหา
ใจเย็นลูกเราเป็นดาราสาวลูกใจเย็น
มาหาที่สุดเลยโอ้มาหา ดูสิฝุ่น โอ้ย พี
เออพี่่โอ้ยดู
อ๋อเอามาหา